เจ็ดโมงเราก็มาถึงจุดพักรถครับ ออกจากบ้านหกโมงเช้าครับ จุดหมายปลายทางเราคือสวนนงนุชพัทยานะครับ จุดพักรถมอเตอร์เวย์ครับ เจ็ดโมงเช้าเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว หน้าจุดพักรถ ยังเช้าอยู่เช้าวันนี้ คนยังเที่ยวกันอยู่ครับ วันนี้วันอาทิตย์คนก็ไปกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วครับ ก็เลยโล่งๆ สบายๆ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนนงนุชพัทยาครับ Let's go ถึงแล้วครับ สวนนงนุช คงเดินไม่ทั่วหรอกครับ หนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลก สวนกระบองเพชร มีไดโนเสาร์ด้วย เดินดูไดโนเสาร์ก่อนแล้วกัน อ๋อ นี่คือสวนกระบองเพชรนะครับ มันเยอะเกินไม่รู้จะดูตรงไหน สวยมาก กระบองเพชร อืม งามจริงๆ อลังการครับ กระบองเพชร สวนกระบองเพชรก็สวยครับ เข้ามาแล้วแบบอลังการมากๆเลย คือมันมันใหญ่มันเยอะจนไม่รู้จะดูอะไร ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนจบตรงไหนครับ เยอะเกิน อันนี้ก็เป็น ประดับไว้ในเสานะครับ อันนี้ก็สูงสูงขึ้นไปแบบนี้ก็มีครับ อันนี้ก็เป็นลานกว้างๆครับ I love นงนุชพัทยา ห้ามวิ่งหรือปีนบริเวณนี้ ห้ามนักท่องเที่ยวคนจีนไหวไหม สวยงามมากครับ ยิ่งใหญ่อลังการ นี่คือเข้ามาจุดแรกนะครับ สวน บรเพชร <laughs> ไม่ใช่บรเพชร สวนนงนุช สวนกระบองเพชรไม่ใช่บอระเพ็ดเอ้ยลุงเนี่ย สวนกระบองเพชร โซนแรกที่เดินเข้ามานะครับในสวนนงนุช โอ้ หนึ่งในสวนที่สวยที่สุดในโลก สวนกระบองเพชรครับ ตาลาย ไม่รู้จะรีวิวตรงไหนเอาตามที่เห็นแล้วกันนะครับง่ายๆ โอเคครับผม จากสวน กระบองเพชรเราก็เดินทะลุออกมาด้านหลัง ก็จะเป็น ลาน ไดโนเสาร์ครับตรงนี้ มีอะไรบ้าง โอ้โหค่าดูแลจัดการมันจะเท่าไหร่เนี่ย เรามาดูแผนที่แผนผังหน่อยครับว่า มันมีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ สวนนงนุชพัทยา มีอะไรอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงจุดไหนเอ่ย ดูแล้วก็งงครับ หุบเขาไดโนเสาร์สวนกระบองเพชรอ่าเราอยู่ตรงนี้ครับเราอยู่ตรงสวนกระบองเพชรเนี่ย ถัดไปจากหุบไดโนเสาร์ก็จะเป็นสวนฝรั่งเศส หอระฆังอะไรต่างๆนะครับ Lakeside View โอ้โหกว้างใหญ่มากครับ แผนที่หลัก สวนนงนุชพัทยา คงเดินไม่ทั่วหรอกครับ นี่น้องมาตรงนี้นะครับมาศูนย์ประชุม มาที่ศูนย์ประชุม แสดงสินค้านานาชาตินงนุชตรงนี้นะครับนาย นงนุชพัทยา International Convention and Exhibition Center ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ ลานจอดรถ โอเคครับ คงเดินไปไหนไกลมากไม่ได้ครับ ก็ต้องคอย standby งานด้วยครับ คอย standby งานด้วย มาดู สวนไดโนเสาร์แล้วกันครับ ระหว่างรอ นั่งไลฟ์สดตรงนี้แล้วกันครับ แต่มันก็มีเพลงดังเข้ามาเยอะ พาเพื่อนๆมาชมแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศรอบๆสวนนงนุชพัทยาเป็นยังไงบ้างนะครับ คงไม่ลงลึกถึงรายละเอียดว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรก ไม่เคยเข้ามาเดินข้างในเลยครับเคยแต่ขับรถผ่านประมาณนี้ ส่งทัวร์ลงก็อยู่ที่รถรออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เข้ามาเดินสำรวจภายในนะครับอันนี้ได้ขับเข้ามาข้างในเพราะว่า มีงาน ถ่ายบรรยากาศโดยรวมๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหน นี่คือ หุบเขาไดโนเสาร์นะครับ ด้านโน้นก็คือศูนย์ประชุมนานาชาติ ไหนนะครับ ขออภัยในเรื่องข้อมูลเรื่องรายละเอียดการท่องเที่ยวนะครับว่าอะไรยังไงก็ขับรถมาจากกรุงเทพใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าครับ ออกจากบ้านเขตทุ่งครุพระประแดงตอนหกโมงเช้านะครับมาถึงนี่แปดโมงยี่สิบ ก็วิ่ง ทางยกระดับ แล้วก็วิ่งออกด่านบางวัวไปเชื่อมเข้ามอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็วิ่งตรงมาสุดมอเตอร์เวย์เลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางมาบตาพุดนะครับเราไม่ได้ไปทางพัทยานะครับวิ่งมาเส้นมาบตาพุด เสร็จแล้วก็มาเลี้ยวออกหาดจอมเทียนนะครับจะมีทางลัดมาหาดจอมเทียน นี่สวน ไดโนเสาร์หุบเขาไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศโดยรอบกันแล้วกันนะครับ รายละเอียดต่างๆคงไม่ลงลึกนะครับ เอาเป็นว่าดูบรรยากาศแล้วกันครับว่าเป็นยังไง สวนนงนุชพัทยาครับ เราก็จะมานั่งพักแถวนี้นะครับ แถว นี่แหละไลฟ์สดมันตรงนี้ดีกว่า นั่งตรงโขดหินนี่ครับได้ background ข้างหลังเป็นไดโนเสาร์นี่ครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เอาแต่เช้านี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันตรงนี้ครับ จัดไป เบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับทักทายเพื่อนๆ สวนนงนุชพัทยานะครับ ไดโนเสาร์ด้านหลังนะครับ background ที่สวนนงนุชพัทยาครับ นักท่องเที่ยวน้อยหน่อยครับตรงช่วงนี้ โอ้น่ากลัวน่ากลัว <laughs> เก็บบรรยากาศการไลฟ์สดนะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณก๊อฟยุ้ยแซบนัวขอบคุณคุณไอด้านะครับผม โอเค จัดไปแดดมาแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วครับ สงสัยต้องไปละ ร้อนครับ สิบโมงครับผม สิบโมงเช้าแดดขนาดนี้เลย พอสายมาก็แดดเริ่มแรงแล้วครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้ว เราก็ต้องไปแล้วครับไปนั่ง ในร่มเย็นๆดีกว่าครับ หุบเขาไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชพัทยาครับตอนนี้คือสวนกระบองเพชรครับ โซนแรกที่นักท่องเที่ยวลงมาก็จะเจอสวนกระบองเพชรตรงนี้นะครับ สายมาสิบโมงกว่า แดดเริ่มแรงแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วครับ รับแดดนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้ามายังไม่มีแดดเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นมาเยอะแล้วครับ เราถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ ร้อนร้อนร้อนเริ่มร้อนครับ เราเข้าร่มดีกว่า นะแดดเจอแดดมาสามวันติดแล้วครับ เริ่มไม่ไหวแล้วครับ แดดมันแรง ร้อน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  มันไม่ไหวแล้วมันร้อนแล้วคนมาเยอะแล้วครับ โอเค หลังจากไปเดิน หมดแรงแล้ว เราก็มานั่งตรงนี้ครับ ร้านกาแฟ รถจอด ลงรถตากแดดอยู่ตรงลานนู่นครับ จุดพักตรงนี้นะครับ นั่งจิบกาแฟอเมริกาโน่น้ำผึ้งรอ จุดพักรอนะครับร้านขนมปังฝรั่งเศส หลังจากไปเดินมา นั่งพักครับ รอเวลาตอนนี้สิบโมงกว่านะน่าจะเสร็จประมาณสักสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงประมาณนั้นแหละแต่แจ๊เลยครับตรงนี้เป็นจุดขึ้นรถของนักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นรถของนักท่องเที่ยวก็จะมีร้านกาแฟให้นั่งรอ เราก็รอตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับผมบ๊ายบาย